สองต่อสองสไตล์มาเยือนแฟนจ๋าความพิเศษจึงเกิดขึ้น ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้พบกับหนุ่มน้ำเสียงอบอุ่นกับเพลงล่าสุดไม่ขอเป็นคนแรกแต่ขอเป็นคนสุดท้าย ตั๊กวชรกรพร้อมโชว์สุดพิเศษ
ไม่ขอเป็นคนแรกแต่ขอเป็นคนสุดท้ายไม่ว่าเมื่อไร จะย้ำคำเดิมเสมอ
ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้สาวตั๊กแตนจะชวนแฟนๆมาแต่งงานกันกับเพลงใหม่ล่าสุดในอัลบั้มชุดที่แปดแต่งกันสักทีก็ดีเหมือนกันครั้งแรกในรายการแฟนจ๋า
บอกรักหมื่นครั้งแล้วไม่เท่าแต่งงานหนึ่งที ถ้ารักขนาดนี้ก็แต่งสักทีเถิดหนอ
ทั้งหมดนี้แฟนจ๋าที่เดียวนะครับ
กี่ครั้งแล้วมาอยู่ข้างกันแล้วบอกกันให้พอ มันคงละสะดวกดีเนาะแต่งกันสักทีก็